I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a
อยากได้หมาแล้วหนึ่งครับนายหัวครับ
เฮ้ย
รักหมาแล้วหนึ่งครับ
ล่าสุดตีจะเล่นเนกูแล้ว
โอ้โห
ใจเย็นพวกเดียวกันไม่ต้องเล่น
ความอยากได้หมามาแล้วนะคะ
นี่นะก่อนให้กับ ครูเบียร์ดิ ยกไม่ถ่ายยังไง
จะ5 ทุ่มแล้วครับกินตั้งแต่3 ทุ่ม
นี่นะก่อนให้กับครูเบียร์ดิ ยกไม่ถ่ายยังไง
จะ5 ทุ่มแล้วครับกินตั้งแต่3 ทุ่ม
สิแล้ว
นี่แปลผมไหม
ไม่เอาดีกว่ากินเบียร์ไหมล่ะจะกินเบียร์ไหม
กิน
เบียร์เหล้าอ่ะกินไหม
ครับ
กินใช่ไหมแล้วเบียร์ข้างๆอ่ะกินไหม
ยังกินไม่ได้
กินไม่ได้ เนี่ยผมรู้ว่าเราไปเคลียร์กันก่อนเห็นได้ข่าวว่าล่าสุดกลับมาเช้าเนี่ยไปไหนมา ไปตกกุ้งว่าเห็นผมชอบตกกุ้ง
ใช่ตกกุ้ง
ต่อ ไอเนมันร้ายครับนะ ไอเนมันร้ายก็เดี๋ยวให้น้องๆยังกินอยู่ใช่ไหม กำลังติดลมเลยใช่ไหมเอาเชิญเดี๋ยวให้คุณครูเขาไปกินหมูกระทะก่อนนะผมสั่งหมูกระทะมาจากเกาหลีเลยสั่งมาเลยเพิ่งลง import มาหมูนี่7 วันแล้วพี่7 วันต้อนรับเลยอาจจะได้จดจำบ้านผมให้มันขึ้นใจไงปกติ หมู7 วันเป็นไงมีกลิ่นนะ ตู่ใช่ไหม เราไปเคลียร์กันก่อนเห็นได้ข่าวว่าล่าสุดกลับมาเช้าเนี่ยไปไหนมา ไปตกกุ้งว่าเห็นผมชอบตกกุ้ง
ใช่ตกกุ้ง
ต่อ ไอเนมันร้ายครับนะ
ไม่รู้ว่าเป็นลิขิตจากฟ้า หรือความปรารถนา ของพระจันทร์
ให้เราได้รักกัน อยากจะบอกรักรักเธอนั้นเต็มปากอยากจะบอกรักรักเธอหมดหัวใจ อยากจะให้รู้ฉันคิดกับเธออย่างไร บอกกับหัวใจ ว่าฉันรักเธอ สบตาเท่านั้น รู้เลย